สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาเจอกับตัวเองจริงๆ มันเกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน ตอนที่ผมย้ายเข้าไปทำงานอยู่ที่อำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคเหนือ อำเภอนั้นเงียบสงบ ผู้คนก็ไม่ได้พลุกพล่านอะไร แต่มีบางอย่างที่คนพื้นที่จะไม่พูดถึงต่อหน้าคนแปลกหน้า โดยเฉพาะถนนเส้นเก่าที่ตัดผ่านป่าลึกหลังหมู่บ้านห้วยกอก มันเป็นทางลัดจากที่ทำงานกลับบ้านผม ประหยัดเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง แต่คนพื้นที่กลับเตือนผมว่า อย่าใช้ตอนกลางคืนเด็ดขาด แน่นอน ตอนนั้นผมไม่เชื่อ ผมคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขู่กันเล่นๆ ของคนแก่บ้านนอก แต่ผมคิดผิด ผิดอย่างที่สุด คืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น คืนนั้นผมทำงานล่วงเวลา เลิกงานเกือบ 5 ทุ่ม ฟ้าปิดสนิท ไม่มีแม้แสงดาว ลมหนาวพัดวูบจนขนลุก ผมลังเลอยู่นิดหน่อยว่าจะใช้เส้นทางไหนกลับบ้าน แต่ความง่วงและความรีบทำให้ผมตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์ลัดป่า ผ่านถนนเส้นเก่า พอขับเข้าไปสักพัก ไฟหน้ารถก็ส่องให้เห็นต้นไม้สูงท่วมหัว ราวกับจะโอบทับถนน เสียงจิ้งหรีดจักจั่นค่อยๆ เงียบลง เหลือเพียงเสียงล้อบดกับพื้นถนนเก่าที่มีรอยแตกเต็มไปหมด อยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกเหมือนมีคนมอง ทั้งที่อยู่กลางป่า ผมพยายามไม่สนใจ แต่ยิ่งขับเข้าไปลึก ความรู้สึกเหมือนมีเงาเดินข้างๆ ถนนก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ เงาที่เหมือนจะเดินตามผมไกลๆ อยู่ตลอดเวลา ผมเร่งคันเร่งให้รถพุ่งเร็วขึ้น แต่ไม่นานไฟหน้ารถก็ส่องให้เห็นบางอย่าง หญิงสาวที่ยืนกลางถนน ผมหยุดรถกระทันหัน หัวใจแทบหลุดออกมานอกอก ตรงกลางถนนมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนหันหลังให้ผม ผมจำรายละเอียดได้แม่นยำเหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อวาน เธอใส่เสื้อสีซีดๆ ผมยาวปิดหน้า แขนทั้งสองข้างห้อยลงข้างตัวเหมือนคนหมดแรง ผมตะโกนถามด้วยความตกใจ "พี่ เป็นอะไรไหมครับ" แต่เธอไม่ขยับ ไม่แม้แต่จะหันมา ผมลังเลอยู่นาน ไม่รู้ว่าจะขับอ้อมไปหรือควรเข้าไปดู แต่ความเป็นห่วงคนอื่นมันชนะ ผมดับเครื่องรถแล้วค่อยๆ เดินเข้าไปหาเธอทีละก้าว แต่พอเข้าไปใกล้ประมาณ 3 เมตร ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบ เสียงนั้นมาจากด้านหลังผม ช่วยเราหน่อย อย่าทิ้งเรา เหมือนคนอื่น ผมหันขวับทันที แต่ข้างหลังไม่มีใคร มีแค่ป่าเงียบๆ และลมหนาวที่เย็นวูบจนสั่นหัวใจ พอหันกลับไป หญิงสาวที่ยืนอยู่กลางถนนก็หายไปจากกลางถนนอย่างไร้ร่องรอย เงาที่ไม่ยอมไป ผมเหงื่อแตกพลั่ก รีบสตาร์ทรถ แต่เครื่องกลับไม่ติด ผมพยายามบิดคันเร่งจนมือสั่น สุดท้ายเครื่องก็ติด แต่ทันทีที่ผมเงยหน้าขึ้น มีผู้หญิงคนเดิมนั่งซ้อนท้ายผมอยู่ ผมไม่รู้ว่าหัวใจผมหยุดเต้นไปกี่วินาที ผมมองเธอผ่านกระจกมองหลัง เธอก้มหน้า ผมยาวปิดหน้า แขนทั้งสองข้างห้อยลงข้างตัวเหมือนคนหมดแรง เธอพูดเบาๆ เสียงอ่อนแรง "อย่าทิ้งเราอีกนะ เขาเห็นแก่ตัว ทิ้งเราไว้ตรงนี้คนเดียว" ผมพูดอะไรไม่ออก นอกจากเร่งเครื่องให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ไม่ว่าผมจะขับเร็วแค่ไหน เธอก็ยังนั่งนิ่งไม่ขยับ เหมือนน้ำหนักตัวเบากว่าอากาศ จนกระทั่งถึงทางโค้งใหญ่ โค้งที่ว่ากันว่ามีอุบัติเหตุบ่อยที่สุด คนพื้นที่เรียกว่า โค้งลงบ่อน้ำ ผมเริ่มเห็นบางอย่างข้างๆ ถนน ชุดสีซีดเหมือนของผู้หญิงคนนี้ วางพาดอยู่บนกิ่งไม้ รองเท้าผู้หญิงคู่หนึ่งตะปบกับกอหญ้าข้างทาง กลิ่นเหม็นคาวแบบที่ไม่ควรมีในป่ายามดึกลอยมาตีจมูก ตอนนั้นเอง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมเห็นหน้าเธอชัดเต็มตา หน้าที่ซีดจนเหมือนไม่มีเลือด ดวงตาขาวโพลนไม่มีตาดำ ริมฝีปากแตกจนเห็นเนื้อแหว่งด้านใน เธอยิ้ม ยิ้มกว้างจนแก้มเกือบฉีก เธอบอกผม "ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งเรา" ทันทีที่เธอยิ้ม รถผมเหมือนถูกแรงบางอย่างผลักออกจากโค้ง รถเสียหลักไถลเข้าข้างทาง ผมกระเด็นกลิ้งไปกับพื้น โชคดีที่สวมเสื้อการ์ดจึงไม่เป็นอะไรมาก พอเงยหน้าขึ้น เธอหายไปแล้ว เหลือเพียงเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังก้องจากลำห้วยด้านล่าง ตอนนั้นผมหนีออกมาโดยไม่หันกลับไปดู พอกลับถึงบ้าน ผมแทบยืนไม่ไหว ตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เช้าวันต่อมา ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงเจ้าของร้านชำใกล้บ้านฟัง ลุงถอนหายใจยาวก่อนจะเล่าเรื่องจริงที่ไม่มีใครอยากพูดถึง หลายปีก่อน มีคู่รักคู่หนึ่งมีเรื่องทะเลาะกันกลางดึก ผู้ชายโมโหหนักขับรถพาแฟนสาวมาตามถนนเส้นนี้ หญิงสาวร้องไห้วิงวอนให้เขาหยุดรถ แต่ผู้ชายกลับจอดรถกลางโค้ง แล้วผลักเธอลงไปในบ่อน้ำ เขาหนีไป ทิ้งเธอไว้ทั้งที่ยังไม่ตาย ตอนเจอศพ ใบหน้าของเธอยังคงเหมือนตอนที่ผมเห็นเธอไม่ผิด ลุงพูดประโยคสุดท้ายเบาๆ ใครผ่านเส้นนั้นกลางคืนน่ะ ถ้าเห็นผู้หญิงยืนอยู่ อย่าไปยุ่ง อย่าวิ่ง อย่าหนี เธอไม่ชอบคนเห็นแก่ตัว แล้วผมก็พบว่า คืนนั้น ไม่ใช่ผมที่อยากช่วยเธอ แต่เป็นเธอที่กำลังมองดูว่า ผมจะเห็นแก่ตัวเหมือนผู้ชายคนนั้นหรือไม่ หลังจากวันนั้น ผมไม่เคยผ่านถนนเส้นเก่าอีกเลย และทุกครั้งที่ขับรถตอนกลางคืน ผมมักได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ตามหลังอยู่เสมอ อย่าทิ้งเรา เสียงนั้นดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนที่ยังคอยใครสักคน คอยบางอย่าง หรือคอยให้ใครรับผิดชอบความเห็นแก่ตัว ที่ครั้งหนึ่งทำให้เธอตายอย่างโดดเดี่ยว หากคุณต้องขับผ่านทางเปลี่ยวตอนกลางคืนนะครับ จำไว้อย่างหนึ่ง อย่าทำเหมือนผู้ชายคนนั้น เพราะบางที เธออาจจะยืนรอคุณอยู่เพียงลำพังในความมืด และคนเห็นแก่ตัว คือคนที่เธอเกลียดที่สุดในโลกนี้